กว่าหนึ่งเดือนแล้วที่ชาวบ้านในอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช้ชีวิตท่ามกลางสภาพน้ำที่ท่วมขังหลายครอบครัวต้องเก็บข้าวขนของออกนอกพื้นที่และใช้ชีวิตริมถนนเนื่องจากสภาพน้ำในปีนี้นั้นมาเร็วกว่าปกติ ประตูระบายน้ำบางปะหันนะครับรับน้ำมาจากคลองบางแก้วและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งตอนนี้แม่น้ำลพบุรีในที่นี้เนี่ยก็ได้รับน้ำเต็มอัตราแล้วครับทำให้น้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้าไปข้างในชุมชนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาร่วมเดือนแล้วครับหากน้ำเหนือที่ยังหนุนอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะทำให้ชาวบ้านใช้ชีวิตแบบนี้โดยที่ไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ไม่มีทางรถเข้า
ชาวบ้านอำเภอบางปะหันยอมรับว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่เปรียบเสมือนแอ่งถนนสายหลักนั้นสูงจากพื้นดินกว่าหนึ่งเมตรไม่แปลกที่น้ำจะท่วมแต่ชาวบ้านบอกว่าปีนี้น้ำมาเร็วและเยอะกว่าปกติด้วยสภาพพื้นที่ที่บางปะหันเปรียบเสมือนที่พักน้ำและอยู่ติดกับแม่น้ำลพบุรีและได้รับน้ำจากคลองบางแก้วในจังหวัดอ่างทองและแม่น้ำเจ้าพระยา
ยายมายายมาอยู่ตรงนี้กี่วันแล้วครับ
ครึ่งเดือนได้แล้ว
ครึ่งเดือนแล้วเหรอครับบ้านคุณยายอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยริมคลอง
ริมคลองตรงอ๋อข้างในฝั่งนู้นนะครับ
อ่ะแล้ววัดก็ทำเขื่อนไงน้ำมันเข้ามาในนี้ไม่ได้ก็ดูว่าน้ำมันไม่ท่วมอ่ะ
อ๋อลำบากไหมคุณยาย
<laughs> ก็ลำบากไม่อยากออกมาเราอยู่หรอก
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงเด้
หนอ น้ำน้ำน้ำปีนี้มันมาเร็วกว่าปกติหรือว่าไงครับ
จ้า มามาทีหลังเขาด้วยมาทีหลังทางพระทางนู้น
หากน้ำเหนือยังคงหนุนขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ประตูระบายน้ำบางปะหันนั้นเก็บน้ำไม่อยู่แน่นอนครับว่าต้องส่งผลกระทบไปถึงตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาอย่างแน่นอนและอาจกระจายวงกว้างถึงกรุงเทพมหานครเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกัน ทินณภพ พันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงาน